คุณจันครับคุณจันต้องเลื่อนทั้งตั๋วเครื่องบินต้องเลื่อนท้องไปด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็ที่ผ่านมาพยแบบพยายามแล้วค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองเนอะเพราะว่าแบบมีคนบอกว่าถ้าเราเกิดปีจอมีลูกปีเถาะจะดีใช่ไหมก็พยายามแล้วแต่มันไม่สำเร็จ ก็รู้สึกว่าเออเราเครียดเกินไปหรือเปล่า ก็เลย คุยกับแฟนว่าเออเดี๋ยวเราปล่อยธรรมชาติละกัน ก็รู้สึกว่าเออค่อยรีแลกซ์ขึ้น
คำว่าไม่สำเร็จนี่มันคือขนาดไปถึงขั้นไหนแล้วอะพี่จาน
แต่ว่าไปฝากไข่เตรียมเก็บไว้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราเราอาจจะแบบกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีแววว่าติดแล้วก็หลุดไป
มันยังไม่ติดไง <laughs> มันยังไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ คุยกันว่าเอองั้นเดี๋ยวเราลองธรรมชาติดีกว่า ใช่
สองปีที่ผ่านไปสองสองปีที่ผ่านมาก็คือ
สองปีที่ผ่านมาคือมีปัญหาเรื่องหัวเข่าที่ไปผ่าตัดเข่ามาด้วยใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันยังแบบขึ้นลงบันไดไม่ปกติ แต่ตอนนี้ก็คือโอเคแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับมาทำงานได้
ที่ไม่ติด ที่ไม่ติดแต่เพราะเพราะว่าเขาเครียดหรือว่าสุขภาพมันไม่ไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไง
สุขภาพสมบูรณ์ดีแต่บางทีเราอาจจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว เราอาจจะกดดันโดยไม่รู้ตัวใช่
จริงๆเรามีไปปรึกษาหมอไหมก็เกี่ยวกับเรื่องความเครียดของเราที่มันแบบต้องไปเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีนะเพราะว่าที่ผ่านมามันแบบมีเรื่องมีราวใช่ไหมก็แบบมีไปหายอมรับก็ก็ไปหาจิตแพทย์อะใช่เพราะว่ารู้สึกเราทำไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรที่ที่เราไม่เคยเจอมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วทำไมเราต้องมาตอบคำถามแล้ว
หนัก
นักข่าวก็เชื่อด้วยทำไมเราต้องแบบ ไปออกรายการอะไรที่เราคนอย่างเราต้องไปออกเหรอเราทำอาชีพสุจริตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างกดดันหลายอย่างเคยรู้สึกเหมือนแบบว่าเออไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วทำไมต้องมาคอยตอบคำถามในเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ไม่อยากอยู่หมายถึงว่าไม่อยากทำงาน
ไม่อยากทำงานแล้ว
ลาวงการอะไร
ใช่เป็นถึงขนาดนั้นเลย
คือไม่อยากมีเป็นคนมีชื่อเสียงแล้ว
ไม่อยากแล้วตอนช่วงที่มีข่าวเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงทำไมเราต้องแบบมาตอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราต้องไปหาคุณหมอบ่อยไหมอาจารย์เพราะช่วงนั้นจันโดนเยอะมากเลย
เออ
ไปทุกเดือนค่ะ
โอ้
ใช่ไปทุกเดือนช่วงนั้น
ย้อนกลับ ย้อนกลับไปวันที่ตัดสินใจที่ต้องไปหาหมอเราถามตัวเองไหมว่าเราต้องมาถึงขั้นนี้แล้วเหรอเพราะว่าบางคน
เพราะจันนอนไม่หลับไงเหมือนตอนหลับก็จะแบบคิดว่าทำไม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 ตลอดทำไมต้องมาตอบคำถามทำไมอย่างพี่ๆนักข่าวที่สนิทกันบางคนโทรมาแต่จันไม่อยากพูดซ้ำหลายรอบก็ไม่ได้รับก็กลายเป็นแบบเสียมารยาท
อืมอืม
แล้ว ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากจะพูดซ้ำหลายรอบในเรื่องที่มันไม่จริงเหมือนยิ่งพูดก็ยิ่งต่อความยาวสาวความยืดอะไรเงี้ยก็ตอนนี้พอ พอได้ว่าก็ปล่อยให้เป็นไปในเรื่องของคดีความชั้นศาลไปแล้วกัน
แสดงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
มันก็เครียดเปล่าผู้หญิงคนนึงจะแต่งงานกำลังจะใช้ชีวิตมีความสุขแต่ว่ากลับมาโดนข่าวว่าเป็นเมียน้อยคนอื่นอะ
อืม
ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
อืม
แล้วสังคมก็เชื่อด้วย
อืม
สังคมส่วนใหญ่เชื่อในในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมต้องมาพูดถึงเราแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็ ก็โดนหลอกกันทั้งวงการอย่างที่รู้พี่นักข่าวก็แบบ
อืม
พี่ๆนักข่าวก็บางคนก็ไม่รู้ก็เชื่อก็มีอะไรอย่างเงี้ยจันก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนั้นจันแบบไม่ไหว
อืมจริงๆตอนที่เราออกจากวงการคุณเคเขาว่ายังไงบ้าง
จริงๆจันไม่ได้อยากจะออกจากวงการแต่เหมือนแบบว่าอยากพักยังไม่อยากเจอใครไม่อยากไปไหนเพราะยังไม่อยากตอบคำถามใครอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องที่มันมันไม่จริงไม่อยากอย่างที่บอกว่าไม่อยากพูดซ้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประกอบกับมีช่วงโควิดด้วยแล้วก็ สุขภาพหัวเข่าด้วยใช่ก็เลยเหมือนกับได้พักไป
อืม
จนตอนนี้เข่ากลับมาปกติดีแล้วสุขภาพใจก็โอเค
กระบวนการการรักษาของคุณหมอเขาเป็นยังไงบ้างให้กินยาหรือว่าเขาแค่นั่งระบายให้ฟัง
ก็คือระบายให้ฟังแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออ เหมือนคุยกับเราให้เรา ให้เราเล่าว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเจออะไรทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้นคุณหมอก็ช่วยปรับความคิดเราแรกๆก็มีทานยาเหมือนยาคลายเครียดยาให้แบบเราไม่ต้องคิดเยอะหลังๆตอนนี้ก็พอจะมีน้องที่ผ่านมาก็หยุดยาค่ะใช่ก็ไม่ได้ทานแล้ว
อืมแต่ไม่ถึงแต่ไม่ถึงขั้นซึมเศร้าใช่ไหม
ไม่ถึงขั้นซึมเศร้าเพราะวิตกกังวล
อ่า
ค่ะคุณสามีว่าไงบ้างเขาแบบเฮ้ยมันจะแต่งงานแล้วเรา
อ่า
ต้องไปหาคุณหมอด้วยเลย
ก็ก็มันก็ต้องไปอะเพราะว่าตอนนั้น จันก็ค่อนข้างเครียดไงอย่างที่รู้เพราะว่า มันเหมือนแบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยในเป็นเรื่อง
เขาไปด้วยไหมอ่ะ
คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงหรือมีมูลความจริงอะจันจะไม่ไม่ว่าเลยแต่นี่คือมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราก็มาตอบแล้วผู้หญิงเราการที่ว่าเราไปเป็นเมียน้อยใครหรืออะไรเงี้ยมันเป็นแบบเรื่องใหญ่นะ อืม
อย่างคุณสามีเนี่ยก็คือแบบถึงขั้นขั้นเดียวกับเราไหมคะหรือว่าเขา
ไม่ค่ะไม่เราเราค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าสื่อเราต้องเป็นคนตอบไง
อืม
คุณหมอได้บอกไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอเผชิญข่าวมามันทำให้เราเครียดสะสมแล้วพอมันเป็นตอนเนี้ยมันก็เลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ตามมาอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหมครับพี่
ใช่ ไม่นี่คือหายดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะอันนี้หมายถึงว่าช่วงแรกๆเมื่อเมื่อปีก่อนตอนที่แบบมีเรื่องใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือสุขภาพใจดีหมดแข็งแรงหมดก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติหมด
ใช่ ตอนนี้ก็คือปกติ
ก็คือเคมีสมองโอเคแล้ว
ใช่ก็คือเรียกได้ว่าเวลาจะช่วยแบบ
อืม
เยียวยาอะไรอย่างเงี้ยพอเราตัดสินใจว่าเออโอเคเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันต้องแบบปล่อยผ่านก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของในชั้นศาลให้พี่นิด้าจัดการ
อืมอืมแล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วพี่ขอคดีนิดนึง
ก็เรื่องราวก็อยู่ในชั้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆอยากรู้อะไรตอนนี้ส่งถามพี่นิด้าได้เพราะจันแบบไม่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรในในในชั้นศาลหรือเปล่าแต่คดีก็ยังเดินหน้าอยู่
อันนั้นในกระบวนการมีลูกของเราถ้าถ้าจะต้องแบบว่าเหมือนอะตอนนี้มันมีเทคโนโลยีอย่างเงี้ยไปฉีดนู่นเราทำมาถ้ามันจะต้องถึงเวลานั้นจริง
ก็จันมีไปฝากไข่มีผสมเอาไว้แล้วเพียงแต่ว่าจันอยากลองวิธีธรรมชาติก่อนแค่
ๆอ๋อ
ได้ได้ได้เยอะไหมครับ
นั้นเอง
เพราะว่าเราไปฝากก่อนหน้านี้ใช่ไหมตอนที่ช่วงเราเครียดด้วยนะมันได้เยอะไหม
ใช่ ใช่ค่ะดันไปฝากตอนช่วงเครียดด้วยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออเพราะว่าหลายคนก็หลุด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 
เออหลาย
ใช
หลายคน
คนถามว่าไข่แข็งไหมหมายถึงว่าแข็งแรง
่ แค่ดีค่ะ <laughs> ดี
ใช่ไหม
ดีค่ะดีสุขภาพดีค่ะปกติดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
โทษทีค่ะ เออ
อ่ะแต่ว่าเราก็ต้องพักก็เรียกว่าต้องเป็นปีหน้าใช่ไหมปลายปลายปีเลยใช่ปะก็จะเริ่ม
ก็ตอนนี้ก็ต้องถ่ายละครก่อนทำให้ทำให้เต็มที่ก่อนเนาะใช่
เขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้ท้องแล้วตอนนี้
แสดงว่ากระบวนการกระบวนการการผลิตก็ยังไม่เริ่ม
กระบวนการการผลิตช่วงนี้ชะลอไว้ก่อน
เออ
คุณสามีโอเคไหมครับให้ให้เราชะลอ
สามีโอเคค่ะสามีโอเค
เห็นบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้เรามาทำงานเท่าไหร่นะ
วิธีธรรม
คือด้วยความที่เขากลัวว่าบทของจันปกติที่ได้รับมันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อควรจะส่งผลกับเรา
ใช่ใช่กลัวจะส่งผล
ใสๆไม่มีแล้วใช่ไหม ใส
ใสๆนี่คือไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะใสๆติดต่อได้นะคะพิธีกรพิธีกรรับได้นะคะทำได้ละครตลกก็เล่นได้เคยผ่านมาก่อน
อ่า จริงๆเรื่องของการมีน้องอ่ะมันต้องเป็นปีนี้ใช่ไหมครับพี่จันหรือยังไง
เลิกของการมีน้องคือต้องคลอดปีหน้าค่ะ
อ๋อ
ในเดือนมีนาใช่
อ๋อในเดือนมีนา
ถึง
ๆก็คือปิด
แต่ตอนนี้
จะดี
กล้องพอดีก็คลอดไม่ได้
ไม่ทันแล้ว
อุ้มท้องเป็นผีไม่ไหวนะ
จริงๆมันซีเรียสแค่ไหนกับเลิกที่จะต้องคลอด
ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วแต่ก่อนหน้านี้อาจจะซีเรียสไงอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเราแบบก็อยากรีบมีอ่ะถ้ามีปีปีเถาะก็ดีกว่าคนปีจออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือถ้าเขาอยากจะมาเขาก็มาใช่ไม่อยากกดดัน
จะไม่ดูฤกษ์ใช่ไหมจะไม่ดูฤกษ์อีกต่อไปป่ะครับ
ไม่ดูแล้ว
โอเค
ใช่
ก็ดี อืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่จัน
ขอบคุณค่ะแค่นี้เหรอ